สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบอีกกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องพระนิพพานนะครับกับผมนะครับพระนิพพานนะครับผม วันนี้ ผม มีเรื่อง นะครับมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับเกี่ยวกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นะครับผม วันนี้ผมก็จะเริ่มเล่าให้ฟังเลยนะครับ บทความนี้เป็นบทความที่ดีนะน่าถูกใจผมนะครับผม เป็นบทความที่ดีและถูกใจผมมากนะครับที่เขาบันทึกไว้นะฮะ จากตำราที่ผมได้อ่านมา แล้วผมจะเผยแพร่ให้ทุกคนได้ฟังได้ชมได้รับฟังกันนะครับผม นะ จะว่าเป็นการ สนทนาธรรมหรือว่าสาธยายธรรมหรือว่าบรรยายธรรมก็ว่าได้นะครับผมนะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็คือนะครับอุณหิสสวิชัยนะครับ วงเล็บปิดใช้สำหรับต่ออายุยืนยาววงเล็บ ไม่ใช่ครับ วงเล็บ เปิดใช้สำหรับต่ออายุยืนยาววงเล็บปิดนะครับผม นะ พระธรรมขององค์ พระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอยู่ เป็นธรรมที่ประเสริฐสูงสุด ในโลกนี้ นะครับผม สามารถเอาชนะหรือกำจัดความเร่าร้อนได้ ดูก่อนเทพบุตร ท่านจงเรียนเอาพระธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเถิด อำนาจแห่งพระธรรมของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทำให้อยู่รอดปลอดภัยจากราชทัณฑ์ จากอมนุษย์ทั้งหลาย มียักษ์ เปรตเป็นต้น จากไฟทั้งหลายจากเสือทั้งหลายจากสัตว์ทั้งหลายมีพิษทั้งหลาย จากพยันตรายทั้งหลายที่มีอยู่หรือที่จะมีมาข้างหน้า จาก การตายที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะตายเหล่านี้ ยกเว้นการตายที่ถึงเวลาจะต้องตายเสียแล้ว การตายด้วยอำนาจอื่นๆก็สามารถหลุดรอดปลอดภัยได้ ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมจาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สามารถทำให้หลุดรอดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆเหล่านั้น ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เทพบุตรในกาลทุกเมื่อเถิด ท่านสมาทานศีลและรักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้ว พึงประพฤติปฏิบัติ ตามธรรมที่ดี พึงประพฤติปฏิบัติตามธรรมที่ดีด้วยอานุภาพแห่งการรักษาศีล และการปฏิบัติธรรมที่ดี ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ เทพบุตรในกาลทุกเมื่อเถิด เพราะการที่ได้รับฟังพระธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้าเป็นต้น และของสัปปบุรุษอื่นๆ ซึ่งเป็นพระธรรมที่ควรแก่การจดจำดี ควรแก่การใส่ใจนึกคิดดี ควรแก่การบูชาดี ควรแก่การทรงจำไว้ดี เป็นพระวาจาที่ควรแก่การเคารพดีนี่แล้ว ขอให้อายุของเทพบุตรหรือ ของผู้ที่ได้ฟังธรรมและปฏิบัติธรรมนี้ จงเจริญมั่งมั่นคง ยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อุณหิสสวิชัยนะครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ อันนี้เขา แปลจากบาลีมาเป็นไทยให้ฟังนะครับ ผมก็อ่านตามภาษาไทย ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมฮะ อันไหนก็ พูดผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ